เรื่องไม่เล็กสำหรับคนตัวเล็กๆ เด็กเลยมีเรื่องที่ต้องบอก
เด็กมีเรื่องไม่ใช่แบบที่เราต้องมีเรื่องตบตีต่อยกันเด็กมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะ
ก็แบบเป็นเด็กที่มีความสนใจอ่ะ
เป็น
ก็เรื่องของเราก็เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของดอยอินทนนท์
ซึ่งดอยอินทนนท์นะครับก็มีความสำคัญต่อคนจอมทองหรือว่าคนที่รับลุ่มต่างๆเลยนะครับ
ที่เคยเขียน
พวกเราก็ออกมานำเสนอเป็นข่าว3 นาทีเป็นข่าวเกี่ยวกับการอนุรักษ์
ให้แบบได้เผยแพร่ไปไกลๆให้ผู้คนได้ชมได้ดูกันมาก
จะทำให้นักท่องเที่ยวเกิดการตระหนักรู้มากขึ้น
พวกเรานะครับก็เป็นนักเรียนจากโรงเรียนจอมทองนะครับซึ่งเป็นคนในพื้นที่ของอำเภอจอมทองอยู่แล้ว
เร็วกินมุมมาม ดอยอินทนนท์ เป็นคำนามหรือกริยา ดอยอินทนนท์สูง มีคำขยายคือคำว่า สูงขยาย ดอยอินทนนท์เป็นคำ นั้นสูงเป็นคำขยาย นามคำขยายนาม
ที่เราพวกเรามาเจอกันได้ก็ พี่เก่ง ทำหุ่นยนต์ก่อน
แล้วก็ ไปเที่ยวครับก็ เกิด พกกล้องไปด้วยก็ถ่ายรูปแล้วก็อาจารย์ก็ให้ทำสื่อทำอะไรแล้วก็เกิดมาทำสื่อทำ
แล้วก็ชักชวนเพื่อน
ชักชวน
รวมกลุ่มชมรม
รวมกลุ่มชมรม
รวมกลุ่มจัดตั้งเป็น ชมรมจอมทองฟิล์มขึ้นมาครับ แล้วก็ผลิตหนังผลิตสื่อต่างๆนะครับ
การเข้าชมรมหุ่นยนต์เป็นต้นเหตุทำให้ผมเกิดความคิดสร้างสรรค์นะครับเกิด ไอเดียต่างๆขึ้นมาครับแล้วการไปแข่งหุ่นยนต์ต้องไปเที่ยว ที่ต่างๆด้วยก็ผมก็ชอบถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายไปถ่ายวิดีโออะไรด้วยแล้วก็ ตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้ว ก็ทำข่าวทำอะไรแถวจอมทองแถวบ้านแถวดอยอินทนนท์
เฟม ก็ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เก่งเขาก็ทำอยู่ก็เลยแบบ ชวนเข้ามา
คือการทำงานของพวกเราไม่ต้องมีทุนเยอะครับคือเราสามารถทำได้เลยทำด้วยใจครับคือแยกกันมาก็มากันหมด มากันทั้งทีมแล้วก็มาทำ ถ่ายรูปเป็นเกือบทั้งทีมครับแล้วเขียนบทผมจะเป็นคนเขียนแล้ว
ผ้าซิ่นตีนจก ผ้าซิ่นตีนจกถือเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอแม่แจ่ม
ก็ เคยไปถ่ายของสั้นครับเรื่อง Learning of Summer ครับไปถ่ายที่อำเภอแม่แจ่มก็เป็นหนัง13 นาทีกว่าครับเป็นหนังเกี่ยวกับ เด็กคนหนึ่งไปเที่ยวอำเภอแม่แจ่มไปเห็นวัฒนธรรมอะไรนะครับ ผมคิดว่า ทำหนังเนี่ยมันสามารถเล่าเรื่องราวได้มากกว่า คือทำเป็นสารคดีผมก็ทำแต่ไม่จริงจังเท่าทำหนังครับ การทำสื่อของพวกเราครับเป็นการเรียนรู้ด้วยตนเองครับก็ เราจะเรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตจากหนังสืออะไรบ้างครับเป็นกลุ่มที่ตั้งมาได้ไม่กี่ปีครับ 2-3 ปีเองครับก็เราก็ศึกษาอะไรกันเองไปเรียนรู้จากรุ่นพี่ที่ทำสื่อบ้างครับ
ก็มีการลองผิดลองถูกกันบ้างครับ บางครั้งอาจไปถ่ายเป็น 2-3 ครั้งก็มีครับ เพราะว่าพวกเรายังไม่เชี่ยวชาญ แต่พวกเราก็
ซ่อม
พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับ
ทางโรงเรียนจะสนับสนุนตลอดครับเพราะว่าทางโรงเรียนเห็นว่าพวกเราเป็นกลุ่มที่มีความสนใจเป็นพิเศษครับก็ ทางโรงเรียนไม่ปิดกั้นครับโรงเรียนจะ ส่งเสริมให้นักเรียนคิดในมุมที่แตกต่างครับ
พอเด็กกลุ่มนี้เข้ามาเริ่มจากเอาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาสร้างหุ่นยนต์เอาหุ่นยนต์ไปประกวด พวกหุ่นยนต์กู้ภัยหุ่นยนต์อะไรก็ได้รับรางวัล พอจากหุ่นยนต์เขาก็เริ่มที่มา เรื่องของหนังสั้น เด็กบางส่วนที่เขาเก่งในเรื่องของการสื่อสารหรือการใช้เทคโนโลยีต่างๆ เราก็พยายามที่จะสนับสนุนเด็กกลุ่มนี้ให้ได้มีเวที ให้ได้มีการแสดงออก
พื้นที่ในอำเภอจอมทองของบ้านเรานะครับคือพวกเราเป็นเด็กในอำเภอจอมทองทั้งหมดครับก็ จะมองเห็นดอยอินทนนท์มา ตลอดตั้งแต่เด็กครับ
ดอยอินทนนท์มีความสำคัญต่อพวกเรา มากมายจริงๆครับ เป็นแหล่งหล่อเลี้ยง เป็นต้นน้ำให้กับคนจอมทอง
ชาว
เป็น ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของประเทศ
แบบ
เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ในประเทศ
แล้วก็
แล้วก็
มีธรรมชาติมีพืชพันธุ์ที่เป็นแบบดึกดำบรรพ์หาดูได้ยาก
หนัก
ตอนนี้เด็กกลุ่มนี้อยากจะออกไปทำงานในเรื่องของชุมชนก็คือการถ่ายทอดเรื่องกับท่องเที่ยวในอำเภอจอมทอง ช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก วันวันหนึ่งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จอมทองเยอะมากจริงๆ ผมคิดว่าถ้าเราทำสื่อดีๆ เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อม เกี่ยวกับให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ้านเราเนี่ยทำคลิปให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมบ้านเรา รักษาสิ่งแวดล้อมเช่นการเก็บขยะ ไม่ทิ้งขยะในเขตอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ยเป็นต้นครับ
ถ้าเรา ไม่มาตระหนัก ไม่ มา
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ไว้นะครับ
แล้ว
ป่าผืน ใหญ่แห่งนี้นะครับ ก็จะหายไปจริงๆ จะกระทบต่อวิถีชีวิตของชาว
ชาวเขาข้างบน
เขาแล้วก็ชาวพื้นที่ราบด้วยครับ
ก็น้ำที่มาจากดอยอินทนนท์นะครับก็จะเป็นน้ำอุปโภคและบริโภคครับของชาวอำเภอจอมทอง ถ้าป่าจากข้างบน ไม่มีแล้วแล้วก็ไม่มีน้ำใช้แล้วครับ
ทุกวันนี้นะครับ น้ำแม่ปิงนี่ก็เริ่มเหือดแห้งไปพอสมควรนะครับ ถ้าเราไม่อนุรักษ์ป่าต้นน้ำแห่งนี้ไว้นะครับ คิดว่า จะมีส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของพวกเราชาวจอมทองทุกคนเลยครับ
แล้วก็แบบเราน่าจะทำอะไรสักอย่าง
เราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ ปัญหาเหล่านี้ลดลงไปบ้าง เราก็เลย คิดว่าเราจะมาทำ
สื่อ
สื่อดีกว่า เพราะว่าเป็นความถนัดของพวกเราด้วย
ให้เสียงนู่นนี่ลงมาเปิดก่อนแล้วก็ค่อยไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวที่มา สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวเกี่ยวกับ การมาดอยอินทนนท์ในช่วงนี้
ความรู้สึกใช่ไหมรู้สึกที่มาเที่ยวแล้วก็
มา แล้วก็มาเพื่ออะไรตอนนี้
มา
มีอะไรสวยถึงมา ลงมาถึงเรื่องขยะ
เพราะว่าขยะเยอะนะ
ก็
ผลกระทบเยอะนะ
พูดถึงผลกระทบที่เกิดตอนนั้นแล้วก็สัมภาษณ์ เจ้าที่อุทยานคนไหนก็ได้ที่ว่าง สัมภาษณ์อุทยานแล้วก็สัมภาษณ์ ชาวบ้านนะครับ ก็ให้นู่นนี่
ในการทำสื่อของพวกเรานะครับ ก็เป็น แนวคิดที่อยากจะสื่อให้เห็นว่าความงดงามของดอยอินทนนท์นี้เป็นยังไง แต่ในหน้าที่นี้นะครับก็ ต้องมีการอนุรักษ์ด้วยอย่างเงี้ยครับ ถึงจะคงความงดงามไว้ได้ครับ
ทีแรกเราทำหนังครับหนังของเรา เราเอาลง YouTube ให้เขาดูฟรีแต่ ในอินเทอร์เน็ตนะครับก็จะมีเฉพาะคนที่ เล่นอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่ถึงจะเห็นสื่อของเรา ครับคิดไว้ว่าคือถ่ายผลกระทบของนักท่องเที่ยวที่มาดอยอินทนนท์นะครับในช่วงนี้ เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่คือวันหยุดด้วยครับคือนักท่องเที่ยวจะขึ้นมาเยอะครับ ลานกางเต็นท์จะเนืองแน่นคนจะเยอะมากครับ ครับนี่ขนาดด่านแรกของดอยอินทนนท์นะครับคนยังเยอะขนาดนี้ครับติด นี่ประมาณ1 กิโลก่อน ด่านถึงด่านครับ ถ่าย จำนวนรถที่ขึ้นดอยครับก็เป็นสัญลักษณ์ว่าช่วงนี้คือมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะครับ ถ่ายจำนวนเต็นท์นะครับถ่ายความที่นักท่องเที่ยวขึ้นมา แสดงถึงว่า หน้านี้คือนักท่องเที่ยวจะขึ้นมาเยอะครับ ท่องเที่ยวมาสัมผัสบรรยากาศแบบช่วงกลางคืน
เราได้รับมอบหมายให้ไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะ ก็
ตามหานัก
ตามหานักท่องเที่ยว
ไปตามหานักท่องเที่ยว
ที่เราเจอ เดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์เขาว่ารู้สึกยังไง มา นับถอยหลังสู่ปีใหม่ที่ดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยค่ะ
ตรงแรกที่เราเริ่มไปถ่ายก็เป็นที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ก็อยู่ที่กิโลเมตรที่31ครับ ก็เป็นลานกางเต็นท์แล้ว นักท่องเที่ยวจะไป กางเต็นท์ตรงนั้นแล้ว คืออุทยานจะต้องมีความจุของลานกางเต็นท์นะครับ แล้วถ้ามันเต็ม อุทยานจะไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปนอนอีกครับ ก็ จะต้องไปนอนที่อื่น คือป่าสนจะมีป่าสนข้างๆ
ครับเยอะครับนักท่องเที่ยวเยอะครับ
เยอะกว่าปกติ ประมาณสัก 3-4 เท่า เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะ เขาแยกพลาสติกขวดน้ำ
ขวดน้ำขวดเบียร์ก็แยกไว้แล้วก็เศษขยะก็ไปทิ้งในหลุม
แยก
ครับนี่ก็เป็นการจัดการขยะของอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ ก็ จะเป็นการรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เพิ่มจำนวนรถขนขยะอะไรลงไป ให้ขยะลงไปในดอยในอำเภอจอมทองข้างล่างครับ
นอกจากจะมีลานกางเต็นท์แล้วครับ พวกเราก็จะเห็นรถเยอะอีกนะครับ ซึ่งรถนี่ก็ เป็นตัวที่ปล่อยมลพิษโดยตรงเลยนะครับ ให้กับธรรมชาติ ก็จากควันรถนี่แหละครับ
ซึ่งจำนวนคนก็ เท่ากับทุกปีครับ แต่จำนวนรถเพิ่มมากขึ้น
แต่ปีนี้รถเยอะขึ้น
จำนวนรถที่ติดปีนี้ก็10 กว่ากิโลเมตรครับ บนดอย
รถคัน
แต่ก็ถ้ามองในมุมของนักท่องเที่ยวก็คืออยากมีความเป็นส่วนตัวความอิสระในการท่องเที่ยว แต่ถ้ามองในเชิงนักอนุรักษ์ที่แท้จริงแล้ว มันเป็นสิ่งที่ทำลายธรรมชาติสำหรับควันรถนะครับ ก็ส่งผลเสียอย่างแน่นอนเลย
ไปทำลายธรรมชาติ
ก็จะทำลาย อากาศ นะครับทำลายชั้นบรรยากาศด้วยนะครับ
ที่สุด
ส่งผลโดยตรงเลย
ปัญหาที่ทุกคนเห็นคือปัญหา การติดขัดของการจราจรเนี่ยนะครับ เนื่องจากถนนที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นถนนที่อยู่ในเขตผืนป่าอนุรักษ์เราไม่สามารถขยายผิวการจราจรได้ ถ้าเราดูสถิตินักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจำนวนคนไม่ได้เพิ่มไปถึง 10% นะครับเพียงแต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยรถ1คันมากัน 8-10 คนนะครับที่จอดรถมันก็มีอยู่ แต่ทุกวันนี้รถ1คันมา2คนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการจราจรก็ต้องติดขัด จุดบอบบางที่สุดของเราก็คือเราเห็นว่าป่าเมฆเนี่ยนะครับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวตอกหรือสีอะไรเนี่ยถ้าหากมลพิษเยอะเนี่ยผมเชื่อว่า เขาตอกฤาษีมันอาจจะตายก็ได้นะครับแล้วก็ปริมาณน้ำที่ต้นไม้สามารถจับน้ำความชื้นในอากาศได้ที่จะกลั่นตัวประโยชน์น้ำมันอาจจะลดลงนะครับ ผมคิดว่าในโอกาสหน้าเนี่ยนะครับหรือภายในปี2ปีเนี่ยเราน่าจะได้เห็นการจัดการอุทยานแห่งชาติโดยที่ เอาภาค ประชาชนและภาครัฐมานั่งคุยกันว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราน่าจะจัดรถ ขนส่งสาธารณะ
นำรถของเราออกได้เลยนะครับ ขอความกรุณามาย้ายรถของท่านด้วย
ตอนนี้ก็ สั่งอาหารรอทานข้าวแล้วเราจะไป ถ่ายต่อที่กิ่วแม่ปานครับก็วันนี้ก็สั่งเหมือนเดียวกันเลยครับ กะเพราไก่ไข่ดาวจะได้รวดเร็วดีครับ จะได้ทันเวลาดีครับ
ตอนนี้ก็ถ่าย เต็นท์ลานกลางเต็นท์ก่อนนะครับคือนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยขึ้นมาบนดอยถ่ายด่านที่1ครับแล้วตอนนี้ก็จะขึ้นด่านที่2ไปถ่ายกิ่วแม่ปานถ่ายจำนวนนักท่องเที่ยว ก็มั่นใจว่าจะได้ภาพสวยๆออกไปออกอากาศให้คนได้ดู ดอยอินทนนท์สวยอยู่แล้วครับคือถ่ายมุมไหนก็สวยครับ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปถ่ายทำกันตรงกิ่วแม่ปานนะครับก็
เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติอะค่ะ เราเดินเข้าไปก็เขาจะมีไกด์ให้
คือนักท่องเที่ยวที่มาดอยอินทนนท์ส่วนมากจะต้องเดินกิ่วแม่ปานเกือบทุกคณะครับแล้วก็บางทีนักท่องเที่ยวเดินเองจะไป เด็ดดอกไม้เด็ดต้นไม้อะไรด้วยครับเขาคืออุทยาน
อนุรักษ์ไว้
กลัวว่านักท่องเที่ยวจะไปทำลายตรงนั้นนะครับ
เรากำลังจะเข้าไป เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานไปดู
ก็ไปถ่ายดูถ่ายบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติ
ซัมบาร่าของเมืองไทยค่ะ
ซัมบาร่า พี่ไรวัน มาพวกเรา ในการท่องเที่ยวเราจะไม่ทำลายระบบนิเวศใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเราจะไม่แตะต้องต้นไม้อะไรเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ต้นไม้นั้นได้รับความเสียหายนะครับทำให้กิ่วแม่ปานแห่งนี้ได้รับความเสียหายนะครับและวันนี้เราได้โอกาสดีนะครับได้มีไกด์น้อยมานำเที่ยวให้กับพวกเราก็คือน้องวิไลวรรณครับ
ในนี้เหรอคะก็จะมีกุหลาบพันปีหรือว่าดอกหนาบขาวว่า กวางผาหรือว่าเลียงผาค่ะ
การเดินทางค่อนข้างไกลค่ะเราต้องเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมด้วยค่ะสภาพหัวใจกำลังหาค่ะ
สู้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ขนของครับขนของตำแหน่ง VIP ครับ
ตัวนี้นะคะมีอายุประมาณ200กว่าล้านปีมาแล้วนะคะ เฟิร์นพวกนี้นี่เราก็ไม่ให้นักท่องเที่ยวเขาจับเพราะว่ามือเรานี่ก็บางครั้งก็จะมีความมันหรือว่าเค็มติดกับมือเรา เราก็เลยห้ามให้เขาจับค่ะ บางครั้งนักท่องเที่ยวจะมีอุบัติเหตุเราก็สามารถช่วยได้ค่ะ ไม่เหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าชินแล้วค่ะ แต่ช่วงก่อนนี่ก็เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ
น้องเหนื่อยนิดหน่อยผมเหนื่อยมากมาก
แผนกเสบียงอะ น้ำตกเช่นนี้นะครับ ก็จะไหลไปรวมกลายเป็นน้ำแม่กลางนะครับ ซึ่งจะหล่อเลี้ยงชาวอำเภอจอมทองนะครับ ซึ่งมีคำกล่าวที่ว่าน้ำแม่ปิงใช้กินไว้ใช้นะครับ แต่น้ำแม่กลางใช้ส่งน้ำธาตุนะครับคือเป็นน้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์นะครับ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากดอยอินทนนท์นะครับ ที่อ่างกาหลวงข้างบน ถ้าเรามาเห็นณวันนี้นะครับ เราก็มีความภาคภูมิใจว่าอย่างน้อยมันก็มีแหล่งน้ำให้เราได้หล่อเลี้ยงชีวิตของคนจอมทอง ถ้าการท่องเที่ยวมีมากจนเกินไปนะครับ อาจจะทำลาย ระบบนิเวศบนดอยอินทนนท์ได้นะครับ
เจอตรงหน้าผานี่ ถ้ามีเสียงนะ ถ้าบุญดีจะเจอกวางผาเลียงผาจะมีเยอะ ช่วงตรงเย็นเนี่ยจะออกมากินหญ้าจะเห็น เมื่อเช้าผมเห็น8 ตัว ถ้ามีเสียงเนี่ยมันจะวืดไปอยู่หลบตาทุ่งหญ้าตาม ไอ้ก้อนหินตามหน้าผา
ตอนนี้จะถ่ายวิวของ ที่มองจากกิ่วแม่ปานลงไปเป็นวิวอำเภอแม่แจ่มครับ ซึ่งมองไกลไปอีกก็จะเป็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับตรงนี้คือน่าจะใช้เป็นฉากเปิดเรื่องอะครับเพราะว่าคือ เห็นความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ ยอดดอยความสวยงาม
ไม่เหมือนในตัวเมืองครับ ซึ่งมีแต่ตึก ไม่มีแปรไม้แบบนี้ครับ
จุดชมทิวทัศน์จุดที่10กวางผา ตรงนี้คือแบบสวยงามมากครับบ่อยแต่ที่นี่ครั้งที่2เองค่ะไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะแบบเส้นทางมันไกลขี้เกียจเดินค่ะ มันเห็นจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยค่ะ
ทุกช่วงเวลาที่ผมขึ้นมาดอยอินทนนท์หรือหน้าฝนนะครับผมจะได้เห็นนกบนยอดดอยครับแต่ผมมาช่วง ที่ผมมาถ่ายข่าวผมไม่เห็นนกครับ นกหนีนักท่องเที่ยวหมดเลยครับ หลังจากที่เราถ่ายกันเสร็จนะครับแล้วก็กลับมา ตัดต่อกันบนดอยอินทนนท์ ไปตัดต่อบ้านคนรู้จักครับบนดอยอินทนนท์เลยครับ
การมาสัมผัสไอหนาว เก็บเกี่ยวความสุขจากยอดดอย คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวแสวงหา แต่ธรรมชาติบนยอดดอยก็ต้องการการดูแลรักษาเยียวยาเช่นเดียวกันค่ะ
นักข่าวพลเมืองนะคะเขาก็แบบเปิดโอกาสให้พวกเราแบบถ่ายทำสื่อแล้วก็ส่งไปให้เขาแล้วเขาก็ on air ให้เราไงค่ะ
บ้านฉันวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพราะว่าในช่วงเทศกาลวันหยุดในช่วงฤดูหนาวเนี่ยมีคนจำนวนมากไปท่องเที่ยวสัมผัสอากาศหนาวเย็นกันที่นั่น เกิดผลกระทบตามมาในพื้นที่ด้วยเหมือนกันนะคะ ติดตามจากรายงานนักข่าวพลเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อากาศที่หนาวเย็นเป็นเสน่ห์ของดอยอินทนนท์ยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย ที่นี่ยังเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขตหนาวหลายชนิด เช่นนกกินปลีหางเขียวและข้าวตอกฤาษีด้วยค่ะ แต่ละปีดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ต้องรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศ
นะครับและตอนนี้นะครับเท่าที่เห็นนะครับ
ปีนี้ก็เป็นเหมือนทุกปีที่ลานกลางเต็นท์จะเนืองแน่นไปด้วยผู้คนค่ะ
ก็ช่วงนี้หน้าหนาวนะครับก็ น่าจะเที่ยวที่ที่หนาวที่สุดก็น่าจะเป็นเชียงใหม่นะครับก็เลยมาเที่ยวดอยอินทนนท์คิดว่ามันสวยสุดละ ตอนนี้สวยและหนาว
ช่วงภูมิประเทศตอนนี้มันจะสวยอะค่ะมีใบไม้เปลี่ยนสีอะไรพวกนี้ค่ะ
การที่อัตรานักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นก็อาจเป็นสาเหตุที่จะทำให้ป่าเกิดการเสื่อมสภาพลงเช่นกัน
ครับเนื่องจากอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เนี่ยเป็นอุทยานที่ดูแลพื้นที่ป่าต้นน้ำปิงนะครับเพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะครับหรือคนไทยทั้งประเทศเนี่ยอยากได้ใช้น้ำที่มีคุณภาพดีก็อยากให้รักษาป่าต้นน้ำเพราะฉะนั้นอยากจะขอฝากนักท่องเที่ยวนะครับว่าเวลาท่านนำขยะมาเท่าไหร่เนี่ยขอให้ท่านนำกลับไปด้วย พูดถึงดอยอินทนนท์เนี่ยทุกคนจะพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติคือจุดสูงสุดของประเทศไทยจริงๆแล้วเนี่ยดอยอินทนนท์เนี่ยเรามี การท่องเที่ยวเชิงชาติพันธุ์เนื่องจากว่าบนดอยอินทนนท์เนี่ยเรามีชาวเขาสองชนเผ่าคือม้งกับปกยอซึ่งชาวเขาแต่ละชนเผ่าเนี่ยมีวิถีชีวิตซึ่งแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการดำรงอยู่ของการใช้ชีวิตประจำวันการปลูกพืช การ ศิลปวัฒนธรรมนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้มาสัมผัสความงามของดอยอินทนนท์ทั้งด้านสังคมทั้งด้านธรรมชาติและทั้งด้านชาติพันธุ์ครับ
การมาสัมผัสไอหนาวเก็บเกี่ยวความสุขจากยอดดอยคือสิ่งที่นักท่องเที่ยวแสวงหา แต่ธรรมชาติบนยอดดอยก็ต้องการการดูแลรักษาเยียวยาเช่นกัน การท่องเที่ยวไปพร้อมกับการรักษาสมดุลธรรมชาติให้พอดีก็เพื่อให้ความงดงามคงอยู่คู่กับยอดดอยอินทนนท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยแห่งนี้ได้ยาวนาน นักข่าวพลเมืองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่รายงาน
การ ท่องเที่ยวกับการอนุรักษ์นะครับ คือ เป็นสิ่งที่บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นการขัดแย้ง แต่พวกเรามองเห็นว่าเป็นความที่สามารถเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันครับ เป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้ ถ้าเรานำของไปเราก็ไม่ทิ้งเรี่ยราดเราก็เก็บไว้ให้เป็นที่เป็นทาง
เก็บใส่กระเป๋า
เก็บใส่กระเป๋าไว้ไม่ทิ้ง แล้วก็เห็นต้นไม้เล็กๆก็ไม่ต้องไปเด็ดอย่างเงี้ยครับ แค่ถ่ายรูปไว้ก็พออย่างเงี้ยครับ คือทำยังไงก็ได้ครับ ให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดครับ
คุณทำลายในปีนี้ แล้วปีหน้าคนอื่นมาก็ไม่ได้เห็นความสวยงามอีกแล้วครับ ก็อยากให้ช่วยอนุรักษ์กันไว้ คือเป็นบ้านของเราเป็นแหล่งน้ำดูแลอุปโภคบริโภค
อย่างพี่ๆนักท่องเที่ยวเวลามาบางคนก็คิดแบบจะทิ้งจะอะไรยังไงขยะทิ้งตรงไหนก็ได้อย่างเงี้ย คือไม่ใช่บ้านของพวกเขาอะค่ะ แต่เป็นบ้านของพวกหนู พวกหนูต้องใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้